สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับข่าวต้นชั่วโมง NBT 16 นาฬิกาค่ะ ประเทศไทยยังคงปฏิบัติการตามแผนแม่น้ำโขงปลอดภัย โดยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด นายวิทวันสุนทรขจิต รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.แถลงข่าวการจับกุมนายจะโตะจะโล ชาวเขาเผ่ามูเซอร์ นายทวัฒน์คำเงิน นายทวีสินศรีทน นายพรเทพเนนทอง นายขจรศักดิ์อารีเอื้อ และนางสมใจสุวรรณขำ พร้อมไอซ์ 25 กิโลกรัมที่ถูกซุกซ่อนในตู้เย็นบนรถกระบะ หมายเลขทะเบียนผ.พึ่งคควาย 6354 สุราษฎร์ธานี โดยทั้งหมดถูกจับได้บริเวณปั๊มแก๊ส LPG บนถนนเพชรเกษมขาออก ในพื้นที่ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ โดย 5 คนไม่เคยมีประวัติถูกจับกุมคดียาเสพติด ยกเว้นนายทวัฒน์คำเงิน ที่เคยถูกสถานีตำรวจภูธรแม่จันจังหวัดเชียงราย จับกุมในข้อหาเสพยาบ้า สำหรับการจับกุมครั้งนี้เป็นหนึ่งในปฏิบัติการตามแผนแม่น้ำโขงปลอดภัย ซึ่งประเทศไทยร่วมกับประเทศจีน เมียนมา และลาว ในการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด และทำลายเครือข่ายการค้ายาเสพติดในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ ทางด้านตำรวจนครบาลสามารถจับกุม 2 ผู้ต้องสงสัยนะคะ หรือว่า 2 ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงผู้อื่นเสียชีวิตที่บริเวณริมทางรถไฟใกล้แยกยมราชค่ะ พลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามนกุล ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการจับกุมนางสาวอานิตยาหรืออานิยะเลขสมาน และนายทรงกรดหรือสอบพุ่มสุข สองสามีภรรยาผู้ต้องหายิงนายณรงค์ศักดิ์บุษบง เสียชีวิตบริเวณริมทางรถไฟใกล้แยกยมราช กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ อย่างไรก็ตามตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมือง หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน และร่วมกันยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไทพร้อมทั้งติดตามจับกุมนายอนบหรืออามเอกจีน ผู้ต้องหาอีกคนที่กำลังทำการหลบหนีค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬานะคะ ลูซี่ ซาฟาเรวาควงคู่วีนัส วิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ 2 เทนนิส WTA ทัวร์ที่กาตาร์ค่ะ เทนนิสหญิง WTA ทัวร์กาตาร์ Total Open ที่กรุงโดฮาเมืองหลวงของประเทศกาตาร์หญิงเดี่ยวรอบแรก ลูซี่ ซาฟาโรวามือ 15 ของโลกจากเช็กใช้เวลา 1 ชั่วโมง 44 นาที ชนะสแมนธา สโตเชอร์ มือ 25 ของโลก 2 เซตรวด 7-6 ไทรเบรก 7-3 และ 6-4 เข้ารอบ 2 พบอิคาเทรินา มาคาโรวา มือ 9 ของโลกจากรัสเซีย อีกคู่วีนัสวิลเลียมส์มือ 7 ของรายการชาวอเมริกันต้องออกแรงเล่น 3 เซตเฉือนชนะเคซี่เดลกัวจากออสเตรเลีย 2-1 เซต 3-6 6-2 และ 6-1 ใช้เวลาแข่ง 1 ชั่วโมง 34 นาทีวีนัสเข้ารอบ 2 พบบาบาร่า ชาลาโววา สไตรโควาจากเช็กมือ 22 ของโลก ส่วนเทนนิส ATP ทัวร์รายการอเบียโตเม็กซิกาโนเทลเซลที่เม็กซิโกอเล็กซานเดอร์ โดโกโปลอฟมือ 5 ของรายการจากยูเครนต้องออกแรงเล่น 3 เซตหวดชนะแกมกรอสนักหวดอเมริกัน 2-1 เซต 6-3 4-6 และ 6-0 ผ่านเข้ารอบ 2 ได้สำเร็จค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวได้ใหม่ในข่าวภูมิภาค 17:30 น.ดิฉันพัชชา ภัทรเดชาธรรมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กล้วยไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์จำหน่ายทุกวัน ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 ขอเชิญพุทธศาสนิกชน